สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับลูกหนูนะครับ หรือว่าหินเจียนะครับ เป็นของ มาจิต้านะครับ หรือมาเทคก็ จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้อาการเสียนะครับ อาการเสียมีเสียงดังนะครับ ขายลูกปืนแตกนะครับ ก็เลยจะมา แบ่งปันกันนะครับ ความรู้นะครับว่า สาเหตุนะครับ น่าจะเกิดจากลูกปืนตลับไหนของ ตัวลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เวลาเราถอดเราก็ถอดน็อตจะมีหัวนะครับน็อตถอดน็อตไขควง4ตัวนะครับ ถอดออกมาก่อนนะครับ ชุดหน้าไม่ต้องถอดก็ได้นะครับชุดด้านล่าง4ตัวไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ถอดเฉพาะ4ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นติดทุ่นมาด้วยนะครับ เราก็ดึงทุ่นออกมาเลยนะครับ ให้ดีก็ถอดฐานก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าฐานจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอดฐานใช้ ไขควงแบนะครับ ถอดฐานของทุ่นออกมาก่อนก็ได้นะครับ ลูกปืนที่แตกนะครับ เราก็ ตัวเฟืองตัวนี้นะครับ เฟืองตัวนี้จะมีกิ๊บล็อกนะครับ เราก็ใช้ไขควงหรือว่าครีมถ่างแหวนนะครับ ถ่างออกนะครับ ก็จะมีลิ่มนะครับ ลิ่มอยู่กับเฟืองด้วย1ตัวนะครับ เราก็ ไม่แน่นนะครับ เราก็ดึงสามารถเอามือดึงออกได้นะครับ ก็จะระวัง ลิ่มนะครับ ลิ่มครึ่งวงกลมนะครับ หล่นหายด้วยนะครับ ก็พยายามถอดค่อยๆถอดนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุก็จะเป็นลูกปืนตลับนี้นะครับ อยู่ด้านหลังเฟืองนะครับ แตกนะครับ มันก็จะไม่แน่นนะครับ เราสามารถเอามือดึงออกได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไปซื้อนะครับลูกปืนมาเปลี่ยนนะครับ เราก็ไม่ต้องไปจ้างเขานะครับ เราสามารถถอดทำเองก็ได้นะครับสำหรับทุ่น ลูกหมูตัวเล็กนะครับ ของ มาเทคหรือของมาจิต้านะครับ ก็จะถอดเหมือนกันนะครับ ครับตัวนี้ตัวด้านหลังยังดีอยู่นะครับ เราก็เลยจะเปลี่ยนแต่เฉพาะด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีแหวนรองด้วย1ตัวนะครับ ก็จะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็แหวนนะครับ แล้วก็จะเป็นบ่าลูกปืนนะครับ ก็ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ <coughs> เกษตรกรนะครับ นักเรียนนักศึกษาหรือว่า คนที่มี ลูกหมูนะครับ หรือว่าหินเจียนะครับไปใช้งานที่บ้านเกิดอาการเสียงดังนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไปซื้อลูกปืนมาเลยนะครับ ลูกปืนมันเบอร์ 600000หรือเปล่านี่นะครับ ก็ไปซื้ออะไหล่มาเองนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเอง ก็ ลูกปืนก็ตลับหนึ่งไม่กี่บาทนะครับ <coughs> สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับสำหรับ ลูกปืนตลับนี้นะครับ ที่มีเสียงดัง ก็เราก็สามารถใช้มือกดลงก็ได้นะครับ ครับก็ทำการเปลี่ยนไม่ยากนะครับ แล้วก็ใส่เฟืองใส่ ร่องริมเข้าไปก่อนนะครับ เป็นริมครึ่งวงกลมนะครับ แล้วเราก็ใส่เฟืองนะครับ ถ้ามีอาการดังนะครับต้องรีบเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเฟืองตัวนี้ จะเสียหายได้นะครับ เพราะว่า ลูกปืนมันหลวมนะครับ มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ มันจะไปเกาะกับเฟืองตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนสักทีนะครับ เดี๋ยวมันจะ มีเกิดอาการรูดได้นะครับ ถ้ามีเสียงดังก็พยายามเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่ามัน ไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับ พอใส่เฟืองแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกตัวเล็กๆนะครับ ก็ใช้ครีมถ่างหรือไขควงนะครับ ดันเข้านะครับ แค่นี้นะครับ สำหรับ เปลี่ยนลูกปืนนะครับ645เราก็ทำการประกอบนะครับ ประกอบทุ่นนะครับประกอบเข้ากับโครงตัวนี้นะครับ ก็ให้ถอดฐานก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะดันไม่เข้านะครับให้ถอดฐาน ที่เป็นไขควงนะครับสีดำๆตรงนี้สองฝั่งนะครับ เราก็หย่อนเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เราถอดดูเฟืองด้านในด้วยครับว่ามีการสึกหรอไหมครับก็ยังดีอยู่นะครับเฟืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับ ถอดไม่ยากนะครับน็อต4ตัว สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ สำหรับลูกปืนทุ่น ก็น็อตแค่4ตัวนะครับ ด้านในก็จะมีจระบีนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนด้วยนะครับถ้าถอดแล้วนะครับ เพราะว่ารอยสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ มันจะไปหล่อเลี้ยงเฟืองตรงนี้นะครับ พอใส่ทุ่นเสร็จแล้วเราก็ใส่ถ่านนะครับ ถ่านก็ใส่ไม่ยากนะครับ มีแค่ไขควงนะครับ คีมถ่างแหวนนะครับ ก็สามารถถอดได้แล้วนะครับ สีดำๆนี้นะครับถ่านนะครับ สำหรับคนที่เคยถอดเปลี่ยนเองแล้วก็ผ่านได้นะครับสำหรับคนไม่รู้ก็ แนะนำแบ่งปันความรู้กันไปนะครับ อาการเสียงดังนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสนะครับว่า เสียงหายไปไหมนะครับ ครับก็เสียงเหมือน ตอนซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แต่ผมยังได้ประกอบชุดหน้านะครับ เพราะว่าจะใส่จระบีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ เวลาจะยาวไปนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับ ชาวไร่ชาวนาที่มี ลูกหมูหรือว่าหินเจียไว้ใช้ในบ้านนะครับ อาการเสียงดังนะครับ เสียงดังแล้วก็ ที่ถอดมาก็เป็นลูกปืนแตกนะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปหน้ามี สาระดีๆ ความรู้ดีๆ มาแบ่งปันกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ